อุ๊ย อันนี้อะไรเหรอ
เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่จากค่าย SOURCEMUSIC นะคะ ภายใต้การดูแลของ HYBE
อ่าฮะ Gen 4เหรอ
ใช่แล้วแม่
ว้า ยHYBE นี่คือ T by T
ใช่
BTS ENHYPEN ฉันตามแต่บอยแบนด์ทั้งนั้นเลยอะ Seventeen ได้ปะ
แล้วก็
Seventeen ก็อยู่ HYBE ปะ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มี
เออ
fromis 9 ที่แบบว่าเพิ่งเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ย้ายไปอยู่กันใน Pledis Entertainment
วันนี้นะครับผมก็มาทำความรู้จักกับ rookie ใหม่ LE SSERAFIM นะครับผม ซึ่ง LE SSERAFIM เนี่ยมาจากการกลับคำกันพี่คิม
อ่า
ของคำว่า I'm fearless ที่แปลว่าฉันกล้าหาญ
ว้าว
โดยเขาบอกว่าเป็นการเล่นคำมาจาก LE SSERAFIM ซึ่งเป็นทูตสวรรค์ที่มี 6 ปีก เป็นความเชื่อทางศาสนาคริสต์ค่ายนี้ชอบเล่นเรื่องความเชื่ออยู่แล้ว
อ๋อ
ตั้งแต่แบบแวมไพร์มาพวกแบบว่าแบบบาปการทำบาปการเติบโตไปกับพระเจ้า
อืม
T by T อะไรแบบเนี้ย
อ้าวอย่างแสดงว่าก็ต้องมี story ตัววงอะสินะ
แน่นอนแล้วถ้าเกิดสมมติว่าใครไม่คุ้นโปเกมอนตัวหนึ่งที่เป็นเทวดาและมี 6 ปีก
มีภาพให้ไหมอ่ะขึ้นภาพให้ดูหน่อยเผื่อใครไม่ได้ดู
อ่ะขึ้นภาพให้ดูแล้วกันจำชื่อไม่ได้เหมือนกันเนาะตัวนั้นแต่คือน่าจะเป็น
อืม
inspire เดียวกันนะครับผมก็คือเป็นเทพเจ้าแห่งความกล้าหาญ
อืม ว้าวเคยดู
นะครับผม
IZ*ONE ไหม รู้จัก IZ*ONE ไหมน้องๆไอ IZ*ONE เขาเป็นสองสมาชิกดั้งเดิมใน
รู้จัก
IZ*ONE ที่ได้มาเดบิวต์กับ LE SSERAFIM แม่
ซึ่งสองคนนั้นก็คือ KIMCHAEWON นะครับผมกับอีกคนหนึ่งก็คือ SAKURA
ใช
ต้น่แบบของ AI เหรอ ใช่ป่ะไม่เกี่ยวป่ะ
SAKURA ก็คือรักน้ำรักปลารัก SAKURA
เด็ก SAKURA คือนาวิส ไม่ใช่
<laughs>
IZ*ONE นี้ก็คือมีอีกสองสมาชิกก็อยู่ใน IVE เหมือนกันใช่ไหมชื่ออะไรนะใน
ใช่ค่ะ
IVE อะ
วอนยองแล้วก็น้องยูจิน
ยูจิน
อืม
เราไปดูสมาชิกกันเลยนะครับคนแรกนะครับผมก็คือ KIMCHAEWON นะครับผมเป็นสัญชาติเกาหลีเกิดวันที่1 สิงหาคมปี
โอ้
2000 เคยเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง IZ*ONE นะครับในตอนนั้นเนี่ยเป็นรายการแข่งขันหาไอดอล
ถูกต้อง
Produce 48 เธอได้รับเลือกให้เป็นอันดับที่
โอ้
10 และก่อนหน้านี้เธอก็เคยปรากฏตัวอยู่ใน MV เพลงของ Let Me ของ Golden Child ด้วย
ว้า
นะครับผมอันนี้ขอขอบคุณข้อมูลจาก The Joe I นะครับผมใช่ไหมเอ่ยอ่านถูกหรือเปล่า
อืม อ่ะดูโอ้วันนี้ทำไมมาในลุคสาวผมบ๊อบว้ายสวยมากอืม
คนที่สองนะครับโอ้ยสวยเนาะ
ชื่อเต็มๆว่า
มิยาวากิ SAKURA นะครับคนนี้เป็นสัญชาติญี่ปุ่นนะครับผมเกิร์ลกรุ๊ป
อืม
gen นี้ต้องมี ญี่ปุ่นนะ
สวยมากผมยาวอืม
เป็นสมาชิกที่มีอายุมากที่สุดในวงโดยก่อนหน้านี้เธอได้เป็นสมาชิกในวงไอดอลญี่ปุ่นอย่าง HKT48 ก่อนที่จะมาเข้าร่วมรายการ
อ่า
Produce 48 และได้รับเลือกเป็นอันดับที่ 2 ทำให้เธอได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกของ IZ*ONE เช่นเดียวกับแชวอนอุ้ยหุ่นดีจัง คนที่ 3 นะครับผมชื่อว่าฮอยุนจินนะครับอุ้ยคนนี้สวยนะ
ว้ายสัญชาตินะแม่
สัญชาติเกาหลีอเมริกันนะครับผมฮอยูจินหรือ stage name นะครับเรียกเขาว่ายุนจินหรือว่าเจนนิเฟอร์นะครับผมเป็นคนเกาหลีสัญชาติเกาหลีอเมริกันเกิดวันที่ 8 ตุลาคม 2001 เป็นเด็กฝึกอยู่ค่ายของ Pledis Entertainment และได้เข้าร่วมรายการ Produce 48 เหมือนกัน
อ๋อฉันจำได้แล้วน้องที่มากับพี่กาอึน After School
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็ได้เข้ารอบ semi-final เหมือนกัน แล้วก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากด้วยนะครับ
กับ LE SSERAFIM
อ่ะไปคนที่ 4 นะครับผม นากามูระคาสึกะเอาเป็นคนญี่ปุ่นดัช
อุ้ย อุ้ย
ดัชก็คือฮอลแลนด์ถูกไหม
เท่มากอ่ะเอกลักษณ์มาก
เกิดวันที่ 9 สิงหาคม 2003 นะครับ ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากว่าเป็นชาวญี่ปุ่นดัชเติบโตในประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับผม
อ๋อ
นอกจากนี้เธอยังเป็นนักเต้นบัลเล่ต์อ่ะค่ายนี้เอาอยู่แล้วนะ
อุ้ย
ครั้งที่แล้วก็สเก็ตน้ำแข็ง
อ่า <laughs> เออ
ENHYPEN ก็คือ ครั้งนี้ก็คือ <laughs> เอานักบัลเล่ต์มาอีกแล้ว
แสดงว่าก็ต้องมีความพลิ้วไหวอย่างแบบ
โอ้ยเดี๋ยวบัลเล่ต์ต้องใช้เท้าแบบขึ้นมาอย่างนี้นะ
อืม โอ้ my god
แล้วบัลเล่ต์เนี่ยต้องเป็นกีฬาที่แบบว่าต้องใช้ความอดทนสูงนะพี่คิม
ค่ะ
นะครับและคนนี้มีส่วนสูงถึง 175เซนติเมตร
โอ้สูงกว่าฉันอีกอะ
สูงกว่ากูอีกเอาจริงๆสูงกว่าฉันด้วยสวยมากนางเอกเกาหลีเลยเป็นนางเอกซีรีส์ได้เลยเนาะ
สวยมาก จริง โอ้
ตอนนี้ IG LE SSERAFIM คือคนฟอร์ 600,000 กว่าแล้วอะสมาชิกคนที่
แสนแล้ว
5 นะครับผมคิมการัมนะครับคนนี้จะเกาหลีเนาะหน้าเกาหลีมาก
เออมากมาก
คิมการัมเกิดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2005 นะครับเป็นสมาชิกคนที่
อืม
2 ของวงที่ถูกเปิดตัวและได้รับคำชมเกี่ยวกับรูปลักษณ์ของเธอเป็นอย่างมากต่อไปคนที่ 6 นะครับผมฮงอึนแชนะครับคนนี้เกาหลีแน่นอนเนาะเกิดวันที่
อ่า <laughs>
10 พฤศจิกายน 2006 เป็นมักเน่ของวงนะครับผมเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเธอมีอายุเพียงแค่ 16 ปี แล้วก็เป็นนักเต้นที่มีฝีมือด้วยเนื่องจากเคยเรียนจากเรียน Def Dance School สถาบันสอนเต้นชื่อดังของเกาหลีนะครับนอกจากนี้เธอยังเคยได้ไปออดิชั่นกับทาง JYP Entertainment และ Pledis ก่อนที่จะได้รับเลือกให้เป็นเด็กฝึกของ HYBE
อ๋อ
และกลายเป็นสมาชิกของวง LE SSERAFIM ในที่สุดนะครับ
ว้าว
วันนี้ LE SSERAFIM เปิดตัวมาเพลงแรกชื่อเพลงว่าอะไรแม่ เอ้า
อ่ะเพลงของอันนี้เลย Fearless
อ๋อชื่อเพลง Fearless ความกล้าหาญ
เพราะว่าก็คือกลับคำจากชื่อวง
LE SSERAFIM Fearless
เออยังไง
ตอนนี้ก็คือเพิ่งปล่อยมาเลย 1ล้านวิวแล้วนะครับ
ร้านแตก แตกแล้ว
มาดูกันว่า Gen 4 ของ HYBE เนี่ยจะเป็นยังไงตื่นเต้นไหมตื่นเต้นอยู่นะ
ตื่นเต้นเธอฉันยังไม่กดเพลงเลยนะแต่ภาพแรกที่ฉันเห็นอะพื้นสะอาดแล้ว
มาถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะครับผมกับ Fearless ของ LE SSERAFIM
ตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นอยู่
โอ้มือโอ้
โอ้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 
โอ้ยผมมานะ
สวยมากสวยมาก
제일 높은 곳에 난 닿길 원해 느꼈어 내 answer 내 혈관 속에 날
ว้าว อุ้ยแชร์วอน
new wave 내 거대한 passion 관 심 없어 과거에 모두가 알고 있는 걸 trouble
แพช
โอ้ยสวยมากอะ
I'm fearless new bitch new crazy all I got next
ว้าว
แฟชั่นมาก
one
สูงจริงอ่ะโอ้
Baby 저 highway highway
เออ
멋진
โอ้โหเตะ
โอ้โห SAKURA
ว้าว
โอ้โห
겁이 난 없지 없지 What you looking at? What you looking at? What you looking at?
โอ้ย
What you looking at?
โอ้ย
What you looking at? What you looking at?
พี่เบเบ้
I'm fearless, huh?
เต้นเพลงนี้น่าจะแบบผอมนะ
Get away.
เฮ้ยแต่เต้นพร้อมมากเลยอ่ะ
You should get away, get away.
ฉากดูแบบว่าไม่มีอะไรแต่ว่าแพงอ่ะ อุ้ยอันนี้
แพงเพราะคนเลยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
สวยอ่ะ
น่าสวยมากแต่ละคน
อุ้ย
숨기란 네 말들은
อุดด้านหลัง
겸손한 연기 같은 건 더 이상 안 해.
กัด
อย่ากลัวค่ะอย่ากลัว
The world break it down, break it down, down.
ว้าว
밟아줘 highway,
ต้องบินได้จ้ะ
멋진 결말에 닿게 내 흉짐도
อุ้ย ห้าโอ้โห
ไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปเลย
겁이 난 없지.
สวยมากแต่ละคน
What you looking at? What you looking at? What you looking at? What you looking at?
กระดาษกันนะเพชรน่ะ
What you looking at? I'm fearless, huh? You should get away, get away. 다치지 않게, 다치지 않게. You should get away, get away. I'm fearless, huh?
อุ้ยโอเวอร์โซเคลียร์โต๊ะยังอ่ะ
I'm fearless, huh?
ฮะ
없어 paper 준비된 paper Bring it 당장 내게. I'm fearless, huh?
อุ้ย
What you looking at? What you looking at? What you looking at? What you looking at?
โอ้โห
What you looking at?
อินเตอร์มาก
You should get away, get away. 다치지 않게,
อุ้ยถูกใจชอบ
You should get away, get away. I'm fearless, huh?
กระเทยครบแน่นอน
LE SSERAFIM.
โลโก้วง
อะไรอ่ะเหมือนขีดค่า Do you think I'm fragile?
แปลว่าอะไรแม่
บอบบาง คุณคิดว่าฉันบอบบางหรือเปราะบางเหรอ ไม่นะ
ไม่เลย โอ้โห แบบทุบอย่างนี้เลย มาเพื่อทุบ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 ต้องเป็นท่านี้ด้วย เพราะว่ามาเพื่อทุบ
เออ
อย่าง
ชอบซีนสุดท้ายขอดูซีนสุดท้ายไปกินหน่อยซีนสุดท้ายไม่มีความแบบ มีความแบบสวมมงกุฎพร้อมกัน เออ อะไรประมาณนั้น สวยดีนะ MV สวยนะ
ตอนแรกที่บอกว่าเซตดูไม่มีอะไรตอนแรก มาทุ่มก็คือแบบสองสามเซตหลังอะ
MV สวยเลย MV สวยเลย ดู MV ดูแพงแล้วเน้นสีแบบเรียบๆดูมีความแบบเป็นแบรนด์ชั้นสูงอะเออเป็นแบรนด์แบบแบรนด์พวกฝรั่งเศส แบรนด์พวกแบบอังกฤษอะไรแบบเนี้ยเออมันดูมีความ high fashion อะอยู่ใน MV อะไรอย่างเงี้ยเอออ่ะดูกันอีกรอบไหมเราควรดูกันอีกรอบไหม
เนื้อเพลงไหมมี
เออแบบมีเนื้อเพลงหน่อยไหมแต่คิดว่าเนื้อเพลงน่าจะเป็นเกี่ยวกับการแบบต่อสู้อะต่อสู้กับอะไรบางอย่าง
อันเนี้ยสุดยอดอะสวยมากเนี่ย โอ้โหซีนเนี้ย
เออซีลีนมีความ Celine girl นะ
제일 높은 곳에 난
ฉันต้องการที่จะขึ้นไปจุดสูงสุด
Answer 내 혈관 속에
ขอย่ำหน่อยขอแบบเหยียบย่ำหน่อย
Passion 관심 없어 과거에 모두 알고 있는 거 trouble huh?
เอาชุดออกมาใส่แล้ว
New bitch, new crazy like a next one.
ไฮเวย์จ้า
Highway, highway. 멋진 결말에 닿게 내
ถอดหมวกไงให้มันสวยขนาดนี้
일부라면 겁이 난 없지 없지.
โอ้
What you looking at? What you looking at? What you looking at? What you looking at?
เออเหมือนครูเต้นแล้วก็แบบคนนักเรียนเต้นตาม
I'm fearless.
เออ
You should get away,
พี่เบเบ้
get away. 다치지 않게, 다치지 않게.
คนนี้สวยมาก
Get away, get away. I'm fearless.
ซีนเนี้ยชั้นสูง
ปามปามตอนนี้ก็ติดหูนะปาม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 
욕심을 숨기
เลิศมากยุคนี้ต้องมีการไลฟ์สด
이상해. 겸손한 연기 같은
เออกัด
이상 안 해.
โอ้โหซีนเนี้ย แม่ number one น่ะ
กลัวไหมอะ
เออ
อย่ากลัวสิ
จริง ดูดิ
Baby 저 highway, highway. 멋진 결말
สวยเวอร์
내
อันเนี้ยก็ขนลุก
เออเนี่ยท่าสวย แล้วทัดหัว
겁이 난 없지 없지. What you looking at?
What you looking at?
อ๋อแบบนี้หลีกทางไปหน่อยค่ะ
What you looking at? What you looking at?
สวยมาก
I'm fearless, huh? You should get away, get away. 다치지 않게, 다치지 않게. You should get away.
ดูแพงอ่ะ วงนี้ดูแพงมาก
Fearless, huh?
ทุบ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 
อุ๊ยสวยสวยสวย
I'm fearless, huh?
ฮะ
없어
อะไรหรอ
준비되는 paper. Bring it.
ชาร์จขึ้นยังวะแก
I'm fearless.
อันนี้คือแบบรองเท้าสะกิดเศษไอ้ปลายมงกุฎด้วยนะ เกิดสะเก็ดไฟอย่างเงี้ยเออแต่วงนี้คือสะบัดผมแล้วผมยังอยู่ทรงสวยมาก
You should get away, get away. 다치지 않게, 다치지 않게. You should get away, get away.
inner คือเลิศมากเลยวงเนี้ย
เนาะ
แป๊บนึงเพลงเนี้ยคือไม่มีใครตายใครเลยนะ
LE SSERAFIM.
ว้าว
ไม่ปกติแล้วเวลาเราดูเกิร์ลกรุ๊ปอะเราจะรู้สึกว่าจะมี1 ถึง 2นางที่เด่นขึ้นมา หรือ3นาง อันเนี้ยเด็กใหม่เด็กเก่า เด่นหมด ไม่มีใครตายใครเลยแบบทุกคนแบบแล้วไงอะแล้วไงแล้วไงแบบ ทุกคนเหมือน feel แบบ อารมณ์แบบฉันดูพวกแบบ Gossip Girl อารมณ์ฉันดูแบบพวกแบบซีรีส์ที่แบบผู้หญิงชั้นสูงที่แบบออกกำลังกายอยู่บนเพนท์เฮาส์อะไรแบบเนี้ยเออ feeling ประมาณนั้นน่ะเลิศ
เขาทำให้เราดูว่าเขาแบบขึ้นไปสูงจริง ๆ นะ
จริง แล้วกว่าจะขึ้นไปสูงได้อะฉันต้องออกกำลังกาย
ตื่นเต้น เนาะ เออ
ฉันต้องทำอะไรหลายอย่างฉันต้องเตรียมตัวไม่ใช่อยู่ดีฉันจะขึ้นไปสูงกลัวทำไมอ่ะกลัวทำไมที่จะขึ้นไปที่สูงฉันก็ต้องเตรียมตัวสิอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
I'm fearless
นางฟ้านางสวรรค์จริง
จริงยังไงฝากติดตามน้องๆวง LE SSERAFIM ด้วยนะครับถ้าอยากให้พวกเรา
ๆค่ะ
reaction กันต่อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ข้างต้องกดกระดิ่งนะครับวันนี้พวกเราลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ